การใช้งาน EndNote Web Plug in เพื่อช่วยในการจัดทำการอ้างอิงแบบแทรกในเนื้อหาและบรรณานุกรม เมื่อทำการติดตั้ง EndNote Web Plug in แล้ว ก็สามารถทำการอ้างอิงแบบแทรกในเนื้อหาและบรรณานุกรมได้ ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ เปิดโปรแกรม Microsoft Word และเปิดไฟล์ผลงานทางวิชาการ ที่ต้องการทำการอ้างอิงแบบแทรกในเนื้อหา จากนั้นเลือกตำแหน่งที่ต้องการแทรกรายการอ้างอิง คลิกที่เมนู EndNote กรอกอีเมลและพาสเวิร์ดที่ใช้กับโปรแกรม EndNote ตอบโอเค เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเลือกรูปแบบบรรณานุกรม ที่เราใช้นะคะ เลือกจากตรงนี้ ให้คลิกเลือกที่ Select Another Style เลือกรูปแบบบรรณานุกรมที่เราใช้งานเป็น เอ พี เอ หก จากนั้นตอบโอเค จากนั้นให้คลิกที่เมนู Insert Citation จะปรากฏหน้าจอสำหรับ การค้นหารายการอ้างอิง ให้เราพิมพ์คำค้น อาจจะเป็น keyword ชื่อผู้แต่งหรือ ชื่อเรื่องก็ได้นะคะ ตัวอย่าง จากนั้นคลิกปุ่มไฟล์ ปรากฏรายการอ้างอิง จากนั้นนะคะให้คลิกเลือกรายการอ้างอิงที่ต้องการ แล้วคลิกปุ่ม Insert โปรแกรมก็จะแทรกรายการอ้างอิงให้นะคะ ตรวจสอบรายการอ้างอิงที่แทรกมา ถ้าตรงไหนผิดพลาด เราสามารถแก้ไขได้ เหมือนการแก้ไขข้อความใน Word ตามปกติค่ะ เมื่อลองเลื่อนไปดูหน้าสุดท้ายนะคะ จะเห็นว่า มีการสร้างบรรณานุกรมให้ด้วยนะคะ ในส่วนหน้าสุดท้ายนะคะ ทำการแทรกรายการอ้างอิงตรงจุดอื่นๆต่อไปจนเสร็จ ตัวอย่างนะคะ เมื่อดูที่หน้าสุดท้าย จะมีบรรณานุกรมที่โปรแกรมสร้างมาให้ ตรวจสอบดูว่ามีตรงไหนผิดพลาดหรือไม่ ถ้าตรงไหนผิดพลาด เราก็สามารถแก้ไขได้ เหมือนการแก้ไขข้อความใน Word ตามปกติ